ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสนิจังวุธาม จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ใช่เหรอ ถ่ายอยู่เหรอ นึกว่าหนาวเพชรอ่ะ
พระอาทิตย์ของผม
เมื่อกี้ถ่ายส่งไปในไลน์แล้ว
เจ้าสาวสวยแล้วใช่ไหม
สวยแล้วค่ะ สวยก็
เดี๋ยวไว้ตอนจะแห่มา
ขนม
ไก่ค่ะ
เจ้าสาวนะครับ
ไหวป่ะอันนี้มันโอ้โหมะพร้าวอันนู้นหนักป่ะ
เดี๋ยวอันนี้
เก้าโมง เก้าโมงเก้านาที
นี่กี่นาทีแล้วอ่ะ
สี่นาทีสี่นาที
อ๋อเราขอห้านาที
ฮะ อยู่นู้น
เอาแล้วคนไปไหนกันหมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะลูกโตขนาดนี้เราไม่กลัวโสดแล้ว
ก็ไม่รู้ ยอมไม่สุด แล้วเจ้าสาวเลย
เนี่ยเอาเลย เอาเลยนะน้องจัดการ
เลิกบอกด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เครื่องเสียง
เอาสามโมง
มาขอลูกเขย
ครับ
ให้สาวบ้านหลังนี้มาอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องกันนะ
ได้ครับผม
ขออนุญาตนะครับไถ่ถามสักนิดเนาะ เอ็นี่ท่านทั้งหลายมาจากไหนเนี่ยครับแต่งชุดสีแดงครับ
มาจากนนทบุรีครับ
นนทบุรีเหรอ
ครับผม
มาทำไมเนี่ย
มาขอลูกสาวบ้านนี้ครับ
ขอลูกสาว
ครับผม
จองไว้นานหรือยังเนี่ย
อะไรนะครับ
จองนานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วเหรอ
ครับผม
วันนี้มีอะไรมาด้วยเนี่ย
มีสินสอดมาครับมีเงินมีทองมาทุบเทียนแพ
อ่ามีสินสอดมีเงินมีทองมีแก้วแหวนเงินทองเจ้าบ่าวก็หล่อเป็นพิเศษดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ
บอกรักหมดที่เป็นสามภาษาหน่อยค่ะ
โอ้ยรัก
ภาษาภาษาภาษาอะไรก่อนคะ
ภาษากลางเลย
อ่า
รักหมดสิ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
รักหมดสิ
ภาษาอังกฤษ I love you I love you
I love you
ภาษาที่สาม
I miss you
โอ้ยภาษาเดียวกัน
เอา
ภาษาที่สาม
ฮักแต่แต่เด้อ ติดขัน
ตอนนี้เจ้าสาวก็
เนี่ย เนี่ยมันติดขันมันทำไม่ได้
โอเคโอเค ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหม
โอ้โหเดี๋ยวมันใช้คืนนี้ไม่ได้
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นส่งเอาส่งสมควรกันนะครับพอดี
เอาไปท่าอื่นได้ไหม
ไม่เอาเอาลงพื้นเลยนะ ได้นะไปหน่อยเขาไม่ดีเออเอาขออีกทีขออีกทีขออีกที
เอาเอวนะ ได้ไหมอ่า
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะสาวสามสาม ลืมลืมลืมแม่ หนึ่งสองแม่ ขอบคุณค่ะ อ้าวด่านนี้มีคำถาม
มดใส่เท้าเบอร์อะไร
สามสิบแปด
ให้ทีให้ที
สี่สิบเอ็ด
ส่งซิกอะไรกัน
สิบ
อีกที
มันเปลี่ยนบ่อยเลยจำไม่ค่อยได้ รองเท้าเต็มเลยที่ห้องอ่ะจริง
โอเคให้ผ่านอีกค่อยค่อยที่ไม่เกี้ยกลางๆละใกล้ถึงละ
สี่สิบสี่ สี่สิบ
โอเค
โอ้ยเบอร์เต็มเลยที่ห้องอ่ะ
ขอบคุณ
มาขอลูกสาวบ้านนี้ครับ ครับ มีมาครบเลยครับ แก้วแหวนเงินทองมีมาครบเลยครับ
เอาคนไหนจ๊ะ
ครับ
เอาคนไหนจ๊ะ
ต้องน้องมดซี่คนเดียวเท่านั้น ขอบคุณครับ
อะไรล่ะเขาจะเลย
เอามาเชิญ ขอเชิญ ต่อไป ต่อไป ยกเครื่องบริเวณ ห้อง แล้วจะพูด ในห้อง ติด กุญแจเจ้าบ่าวนะครับ น้ำหนักสี่บาทนะครับพิธี สวมแหวนมั่นสวม สร้อยคอนะครับ ก็ เจ้าบ่าวนะครับเตรียมแหวนสวมแหวนมั่นนะครับ ของจริงนะครับ ของจริงๆ หันหน้าไปทางกล้อง
หันหันมือมาทางด้านนี้หน่อย
หน้าไปทาง
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยนะครับ
ยิ้มหน่อย
กล้องด้วยนะครับ
แหงนหน้านิด
มองกล้องด้วยนะครับ
โซ่ทองขาด ซึ่งกันและกัน ขอ สักคนสองคนเท่านั้น สวยนะครับ คุณพ่อ ณัฐวุฒิคุณแม่สุนีทัศนทอง พ่อแม่ของเจ้าบ่าวน้องนิว นายนวพลทองทอง จังหวัดนนทบุรี เจ้าสาวนะครับคุณพ่อปริญญาคุณแม่สุรีขุนบุญ พ่อแม่ของน้อง ณัฐวรรณขุนบุญหรือว่าน้องมด นะครับ วันนี้ ถือว่าเป็น พ่อทองแม่ทองนะครับ สวมแหวน เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้า เรียบร้อย ได้มงคลสมรส ต่อไปเป็นพิธีเจิมนะครับ กำทองเสวยเลย
ขอให้รักกันมากๆนะ มองหมดแล้ว มีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วมาแล้ว
หลายหลายเม็ดแล้วนะ หลายเม็ดเบาหน่อยอภัยกันนะไม่พอ จะซึ้งหน่อย
พี่ตั้มฝากมานะเนี่ยใช่ไหมตั้ม
มีปัญหา
มาสิไม่มาได้ไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมาไปมาค่ะเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
จำวันนี้ไว้
คนหนึ่งดังอีกคนหนึ่งเงียบ
เนี่ยเราถ่ายรูปลงกลุ่มห้องเทวดาแล้ว
ขอให้พี่มดมีความสุขแล้วก็มี
<laughs>
ขอบคุณมากความสุขมากๆนะลูกนะ ใจเย็นๆนะ ไม่เท้ายอดทองยอด อันนี้เจ็ดตาได้ไป เราแก่นะ นะคะ เวลามายี่นกกระหายยอม เป็นสาวหมดแล้ว
แม่ก่อน
อันนี้เราเป็นคนใหญ่เนี่ย อยู่ด้วยกันเหมือนเมิน
ก็ขอหยุดสักครู่นะครับเพื่อจะ
โชคดีนะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืน มีลูก กันไปเมินๆนะ ลืมกันนะ มีความสุขเยอะๆ
หนึ่งสอง
เงยหน้ามานิดเงยหน้ามานิดนึง เยี่ยมนะเยี่ยมนะโอเค
เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
หลายแสน
อะไรนะ
ไม่ได้ เก็บหมดเลยใส่ที่หมดเลย เออนั่นแหละ
จำไว้การแต่งงานใช้ความสามารถสามารถในการเก็บเงินลดลง
ต่อไปนี้ผัว หาเมียเก็บ
พี่ประตู พี่ประตูแป๊บนึง
แป๊บนึง
เอาพัดลมได้ไหม
เปิดจ้า
ทางเดียวที่พอจะมี ทาง ใจต้อง ในน้องหัวใจ
ที่คงต้องราวหล่นไหล จนชินเพราะสิ่ง
พี่เอกคะเดี๋ยวของชำร่วยเดี๋ยวน้องเอาไปให้ ได้ลง
เพราะวันนี้เขามีแขกมาจากกรุงเทพมหานครตัวเองนะครับสำหรับเจ้าไหนเอ่ยก็เรียนเชิญเลยครับ จะได้เรียนเชิญตัวแทน แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ขึ้นมาอวยพรให้กับกูเบาสาวนะครับ
ขอเพื่อท่านคุณพระเจ้าก็คู่ของน้องมดเขานะชีวิตคู่ของโลกของท่านทั้งอย่างอย่างยืนตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
อย่างครับผมก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใน วัดวังเบอะก็ดีครับ อำเภอวังชิ้นก็ดีวัดพระธาตุหินก็ดีแต่วัดแปรก็ดีครับในนนทบุรีในเขตบางใหญ่ก็ดีครับ และในสากลโลกก็ดีจงโดนบันดาลคุ้มครองครูบาสาวทั้งสองคงมีความสุขความเจริญตลอดไปครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้น้องนะเจ้ามีความสุขมากๆขอให้มีโซ่ทองคล้องใจเร็วๆแล้วก็ขอให้ครองรักครองเรือนกันไปตลอดเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอให้มีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนนะคะขอบคุณ
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้ น้องทั้งสองนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันไปนะคะยามเจ็บไข้แล้วก็ยามมีทุกข์และสุขนะคะ
ผมก็บ้านไกลก็ขอฝากลูกชายไว้ เป็นคนที่นี่ด้วยนะครับคนวังเบิดนะครับ รักและเมตตาลูกชายผมเหมือนกับน้องมดด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณแขกมีเกียรติทุกท่านครับ
คือมีแต่ความมั่งมีสีสุขหิมาก็ขึ้นร่ำรวยเงินทอง ทำการทำงานอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไป ไปตั้งใดเหนือตกออกใต้ลุ่มก็ดีบนก็ดีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ เจ็บป่วยไข้อย่าได้มีแค่ขาดจากภัยทุกสิ่งอย่างอายุมั่นยืนยาว รวยรวยเฮงเฮงปังปัง
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับว่าความเป็นมาเป็นไปไปเจอกันได้อย่างไรนะครับนั่น เหมือนแห่งเหมือนผมจะอู้ไทยพันเลิศละ อู้ไทยพ่องอู้เมียงพ่องนะครับเราจะมาสัมภาษณ์ว่า ใคร จีบใครก่อนนะครับอ่ะใครเป็นคนพูด เจ้าสาวจีบก่อนดีอุ้ย ว่ามีปฏิเสธเอออีวะจีบก่อนกะเอออีวะอ่ะโอเคไปเจอที่ไหนครับไปเจอที่ไหน
ไปเจอที่นนทบุรีค่ะ
อ่ะเจอที่นนทบุรีที่ไหน
ที่ สถาบันบำราศนราดูรค่ะ
คืออะไรเอ่ย
เป็นโรงพยาบาลรักษาค่ะ
อ๋อเป็นโรงพยาบาลไปเจอปุ๊บมันต้องเป็นแก้วเป็นแสงวาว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 เข้ามาไหนเลยอ่ะ
หันหันเขาภาพไอ้อย่างอ๋อดอกไม้จันทร์ฮือในหลวงน่ะก็เลยว่าเออ
อ๋อ
พอใจคนนี้อย่างมาเออเรียบร้อยมาใจเนาะ
เออ
ถ้าได้กระตึงเซ็ตเฮาเลยจะนะ
เออ
เนาะ
อ่ะ
ต้องอยู่ในโอวาท
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยทำยังไงติดต่อผู้ชาย
เขาก็เออเขาเขาขอไลน์แล้วเขามาจ้า
อ่ะขอไลน์อ่ะผู้หญิงขอไลน์เลยใช่ไหมครับอ่ะหยุด stop อ่ะไม่หญิงขอไลน์เอ้ยฮอนบัสลิสักหน่อยนะขอไลน์เขาก่อนอ่ะต่อไปพอผู้หญิงขอไลน์เสร็จปุ๊บผู้ชายไปยังไงต่อครับใครนี่ใครเนี่ยทำไมมันอึ่งปึงอย่างนี้ใช่ไหม
รีบรับ add เลยดีครับช้าอยู่ใหญ่
<laughs> รับ add รับ add แล้วยังไงต่อใครเป็นคนทักไปก่อน
รับ add เสร็จแล้วเราก็ต้องทักหาสิครับ
อ่ะทักหาก่อนนะครับทักหาว่าเออคำแรก
ทักทายนะเธอ
อ่ะทักทายนะเธอใช่หรือไม่
ใช่
อ่ะใช่นะถ้าเจ้าสาวตอบปัจจัยนี่แสดงว่าทักผิดคนแล้วนะเอออ่ะต่อไป ทักหาว่ายังไงนะ
ทักทายนะ
ทักทายนะเธออ่ะแล้วเธอตอบว่าจะไหน
ฉันก็ตอบว่า ทำไมทำไมเหมือนแบบ มาทำดอกไม้จันทร์เออน่ารักจังเลยประมาณเนี้ยเออ
เอออันนี้ก็ยอดเขา
เออ
อ่ะบ่อยากให้ได้แฟนสักหน่อยอ่ะแล้วก็ต่อไปว่ายังไงเอ่ย
แล้วก็แบบพิมพ์เรื่อยๆไปเลยครับ
อ่ะคุยกันตลอดใช่ไหมครับอ่ะถามอีกหนึ่งคำถาม เดี๋ยวทำทำลายคำถามอยู่คำถามต่อไปถามว่า ไปเดทกันครั้งแรกที่ไหน บ่ต้องปรึกษากัน เขาอยากรู้ว่าคำตอบมันตรงกันก็อ่ะ ไปเดทแรกที่ไหนครับ
ไปพอดีเขาไปวิ่งงานก็เลยตามไปดูว่าเขาวิ่งงานจริงหรือเปล่าที่โคราช
อ่ะโคราชใช่ไหมครับไปเดทแรกเขาปาไปกินไอ้อย่างหมูกระทะ
ใช่ใช่ โบเขาปาไปเดินตลาดเซฟวันใหญ่ๆที่โคราชท่านน่ะ
อ๋อ
เขาก็ไปอะของกินมันน่าแกเนาะ
โอเคนะครับไปด้วยกันได้นะครับอ่ะแล้วใครเป็นคนเอาละขอกันขอกันเป็นแฟนตอนไหน
ไปด้วยกันได้ มันเหมือนมันเหมือนกับเป็นแฟนกับเลยไม่ได้ขออะ
คือไม่ได้ขอ
แม่นก็คือว่า
มองตาก็รู้ว่าเธอเป็นแฟนฉันฉันเป็นของเธออยู่นะ
ถูกถูก ถูกต้องเธอคือคนที่ฉันจองไว้แล้วอ่ะ
อ๋อก็เลย อ๋อก็เลยโบ๊ะบ้าไปเลย
เลิศเออจบ
อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเขาจะอู้ด้วยปากเปล่าบ่ได้นะครับอู้ด้วยปากเปล่าบ่ได้เดี๋ยวคออะไรอย่างก็ มาทัวร์มาทัวร์ปิ่มเอามาทัวร์ให้กันเราจะให้ป้อนข้าวเกรียบกันนะครับ การป้อนข้าวเกรียบนะครับเราจะไม่ได้ใช้มือป้อนแต่เราจะใช้ปากป้อนนะครับ อ่ะ อ่ะเจ้าบ่าวนะครับอ่ะโอเคป้อนข้าวเกรียบเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้นับเลยนะครับ อ่ะเอานะ หนึ่งสองสามอ่า โอเคข้าวเกรียบมันใหญ่ไปหน่อยเนี่ยบีน้อยๆแหมน้อย เดี๋ยวก่อนสตังค์มันใหญ่ไปว่าเอาสตังค์ใหญ่ไปเอาข้าวเกรียบนี่เอาข้าวเกรียบ อ่าอ่าเอาข้าวเกรียบให้เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวบ้างนะครับอ่าโอเค ป้อนอ่ะหนึ่งสองสาม เออช้าๆเดี๋ยวก่อนเขาเข่ายังไทยโหปตันคำเตือนเลยเอาไหม เอาไหมอ่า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 เอาไหม เดี๋ยวช้าๆนิดนึงเขายังถ่ายรูปไม่ทันอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะช้าช้าช้าค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อ่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับอ่ะ สุดท้ายแต่ยังท้ายไม่สุดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับ ถือแก้วของใคร
ใช่
ใช่ ใช่ อ่ะยอกครับทุกคนยอกอ่ะกินเลย อ่ะโอเค
อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ได้มางานวันนี้นะครับ เดินทางมาไกลผมขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปเจ้าสาวครับเจ้าสาว
น้องกระเทยเหมือนอีป่อเนาะอู้กับบ่คอยจ้างเจ้าไม้กับบ่เคยจับเนาะ <laughs> จะขอบคุณเป็นคำอู้จะได้สามวันสิบวันก็คงบ่ปอเนาะสำหรับทุกคนนะเจ้าขอบคุณลุงเอาเจ้าปูนะเจ้าปีป้านาอานะเจ้าแม่ครัวเนาะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ทุกคนแขกที่มาตั้งไก่ตั้งใกล้ทั้งหมดนะเจ้าเนาะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเจ้าตีมาทุกทุกคนมาแสดงความยินดีกับน้องเนาะ บ่มีอย่างเงี้ยอู้วันนี้อย่างตีปออู้ก็คือซัดเต็มที่บ่เมาบ่เป๋บ่ต้องกลับบ้านเจ้าขอบคุณเจ้า
ตั้งเตือ หมก เนาะ หามุม
ก็หยิบงี้
มุมประมาณนี้
หยิบ
ได้ เนาะ โอเคคิว
เมียพี่ไม่ว่า หรอกนะ
สอง ขอกลับไป
แม่แป๊บทำไง เออว่ะ
เจ้า
ทำไงนะทำไงนะ
ข้างล่างนี่กองข้างล่าง
เอาเอาเร็ว
วันนี้
ต้องมาก่อน เริ่มไปไหนหมดอ่ะ บอกนะ
สลับกันอ่ะ
แม่งพัดหรือโดนเหล้าไม่รู้นะแก้มแดงเนี่ย ตัวนี้นี่ เอาเอาหกดีกว่าครับไม่ถนัด
คือของ
เดี๋ยวไปครับ